สวัสดีครับผม วันนี้พานแอดก็พามาใส่เบ็ดอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้มาหาใส่เบ็ดเลาะบ้านเจ้าของครับผมแถวหลังอ่างครับเป็นนาหน้าแถวบ้านนี่แหละครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว แต่น้ำฝั่งนี้ จึงเป็นแบบเป็นน้ำซับครับน้ำเขาไม่ได้ค่อยได้ขังไว้ คือน้ำมันไหลผ่านนะครับเพราะว่าน้ำในดงมันไหลมาแรงมันก็ไหลหลาดไปเลย ไม่รู้ว่าจะมีปลาหลงเหลืออยู่ไหมครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม ฝนกับเชิงยิ้มมาแล้วครับเมื่อดึกคืออยู่ดูสภาพไม้ครับผม นี่ครับ น้ำไหลลาดแบบนี้เลยครับ จะมีปลาลงเหลืออยู่ไหมด้วยนี่ น้ำขาดหมดเลยครับ มันเป็นนาดงครับนี่ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนาเนาะถ้ากันไปจะเป็นป่ามันครับตัดขึ้นไปมันเป็นป่ามันครับฝั่งนี้มันจะเป็นร่องน้ำครับนี่ลงมานี่ พอน้ำมันมาแรงๆมันก็ไหลลาดมาเลยครับฝั่งนี้ลาดลงไปหมดเลย ลงไปนู้นไหลลงไปนู้น ลงไปอ่างครับนี่อ่างอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่แน่นะครับอาจปลาอ่างอาจจะขึ้นมาแต่ว่าน้ำมันไม่เหลือนี่แหละครับปัญหามัน เดี๋ยวไงมารอรุ่นคำนี้แหละครับมีตัวไม่มีตัวได้เห็นแท้แน่นอนครับผม วันนี้ก็ใส่เบ็ดครับนี่ สามสิบสี่สิบหลังครับนี่ก็เหยื่อเขียดเล่นมานี่เป็นเหยื่อเขียดครับผม ฝนฟ้ามาปลาไม่รู้จะกินเหยื่อไหมด้วยนี่ ปลาลู่ฝนไม่ค่อยจะกินเหยื่อนะ นาแถวนี้ก็ไม่ขังน้ำครับผมก็มีน้ำเป็นบางบิ่งครับแต่ไม่แน่ครับผมมันอาจจะแบบขังปลาไว้เป็นบางบิ่งก็ได้ นี่ก็ฝนลงเม็ดแล้วครับ ใส่ไม่ทันดอกผมอ่ะ นี่ยังไงก็ใส่กันไปยาวๆกันครับผมแต่ฝนแรงคงอยากเข้าบ้านแล้วครับ วันนี้ก็เล่นแถวบ้านไปก่อนครับผม ผ่านผลเป็นไข่ยังไม่หายเลยครับ ให้ก็ส่งกำลังใจไปให้ผ่านผลหน่อยครับผมจะได้หายไข่ไวๆครับจะได้ออกไปตั้งแคมป์นอนคืนกัน ผ่านผลใส่เบ็ดไม่รับไม่นอนเนาะพี่น้องเนาะ สรุปก็ไม่รอดครับผม ฝนตกจนได้ครับ <laughs> ใส่เบ็ดยังไม่หมดเลยครับเนี่ย ได้ครึ่งเดียวยัง ประมาณสิบกว่าหลังครับปลาจะกินเบ็ดไหมเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ อ๋อมัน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  โอ้ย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  ทำไมมันดีดขึ้นล่ะ <laughs> คงจะใส่เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องไม่มีหมายใส่แล้วครับน้ำหมดแล้วเหลือบิ่งสุดท้ายนี่แหละ น้ำไม่ค่อยมีครับมีเป็นหย่อมๆไป ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหมครับ รุ่นปลายังไม่พอยังมารุ่นฝนตกอีก แล้วมารุ่นเบ็ดหายอีกครับถ้าฝนตกแรงนี่น้ำมันไหลลาดเนี่ยเบ็ดผมหายแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ำนี้ครับผมว่าจะมีฝนไหม เดี๋ยวพามายามครับผมแต่ฝนตกแรงคงเป็นตอนเช้านี่แหละครับผม ไป ว่าจะยามจักรอบนึงครับแต่คงไม่ดูทุกหลังหรอกครับ ฝ่าห้องหึมหึมอยู่โอ้ยไฟก็ไม่ได้เอามาครับอยู่ก็รถนี่ลืมลืมไฟส่องสว่างสีขาวครับ เดี๋ยวไปดูจักรอบนึงครับผมช่วงใกล้ๆนี่แหละประมาณจักยี่สิบหลังนี่แหละตรงนี้ เดินกลับไปหารถครับเดี๋ยวรีบยามครับผม ยามไปถึงรถเราจะได้กลับบ้านกันเลยครับผม มาลุ้นกันแบบมืดๆนี่แหละครับ เหมือนผมได้ยินเสียงปลาตีอยู่นะ ไม่ใช่โดนเพชรผมหรอนี่ อุ้ยพี่น้อง เอานั่นไงเต็มแรกโอ้มีปลาอยู่ โอ้ นู่นนะนู่นนะนู่นนะไอ้ยะโอ้โถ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  ไอ้ยะแต้มแรกครับผม โอ้เห็นว่ามีตัวอยู่ ยังพอมีปลาหลงเหลืออยู่ครับผมใส่สวยๆอยู่ครับ เสียงฝนนะพี่น้อง โอ้ฝนแรง เอาเอาเอาเก็บหลังนี่เดี๋ยวกลับบ้านเลยครับ ผมไม่ได้เอาผ่ากันฝนมาดาปลดแล้วเอาใส่ของกันเลยครับ เอาไป รีบกลับครับผมเตรียมแรกครับไม่เหี่ยวแล้ว ฝนแรงฝนแรงพี่น้อง ถึงบ้านแล้วครับทุกคนไม่ฝนอย่างแรง เปียกหมดเลยครับ เดี๋ยวมาดูผลงานชัดๆอีกทีนึงครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม พอมีเตรียมอยู่ด้วยพี่น้อง เอ้นึกว่าจะไม่มีปลาครับนี่ <laughs> พอได้ปนครับผมนี่ก็ปนอิ่มแล้วเด้นี่นะโอ้โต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  พอมีตัวให้ได้เห็นอยู่ครับผม นึกว่าไม่มีตัวเนาะน้ำใสๆ แต่ว่ามันไปก็น้ำมันแล้วมีเป็นแอ่งเป็นแอ่งแล้วน้ำมันไม่ได้แบบ เต็มบิ่งเสมอนะครับ เอา เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนึงครับผมนู่นแหละรอฝนหยุดนู่นแหละครับแต่ยังไงถ้ามันไม่ดึกเดี๋ยวผมพาไปยามอีกทีนึงเนาะ สวัสดีตอนเช้าครับผม เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับ ดูครับสภาพน้ำ น้ำแดงมาครับดูไหลหลาดหมดเลย ไม่ใช่เบ็ดผมไปก็น้ำหมดเลยนี่นี่ เมื่อวานนี่น้ำไม่มีครับในบิ่งนี่ ดูรอยมันไหลครับนี่ ไหลหลาดไปนี่เลย โอ้คักจริงๆ นี่ดูสภาพท่อด้วยนี่ โอ้ หนักเลยเบ็ดผมนี่ แต่อันเนี้ยน่าจะอยู่อยู่ครับเบ็ดยังเหลืออยู่ เดี๋ยวว่าไอ้ช่วงที่ร่องน้ำนะมันจะเหลือไหมเท่านั้นแหละครับ จะมีปลาไหนถูกเนาะพี่น้องเลย มาลุ้นปลากันครับจะมีปลาที่เด็กตัวไหมตอนเช้านะ นั่นไง อึบดูรอยขาบน้ำครับ ท่วมขึ้นมืดเลยนู่นนู่นนู่นถึงนี่ครับนี่ ถึงนี่เลย โอ้คักจริง เนี่ยลองหวานเลยครับที่ผมบอก <laughs> ใส่ก็ลองน้ำไว้โอ้โห เขียดอยู่บนฝา หนักเลยครับดูลูปไปเลยนู่น <laughs> โอ้ เห็นสภาพไม้แบบโอ้โห ปลาไหนจะมาถูกพี่น้อง เมื่อวานมีน้ำเป็นบางบิ่งครับ แต่วันนี้มีทุกบิ่งครับผมท่วมหลังคันนาเลย หนักจัดจริงๆของแท้ของแท้ ได้ปลาจากตัวหนึ่งตอนเช้าเนี่ยผมก็ดีใจแล้วครับ เมื่อคืนนี่ครับยามได้หลังเดียวตรงนี้นะครับเมื่อคืนนี่ แล้วก็ถูกปลาเลยนะตอนเฮ้ยเฮ้ย ตอนเช้ามีร้อยพัน ตอนเช้ามีร้อยพันคันโกง มีตัวไหมเนี่ย หรือว่าน้ำ พัด โอ้โหไม่อยู่ครับ อืม โอ้ถ้าน้ำไม่มาเนี่ยผมน่าจะได้ปลาอยู่ครับ น้ำมาเลี้ยงหมดครับ ไปหมดเลย ดูคันนาครับ เฮ้ย เบ็ดผมหายครับ ผมใส่ไปตรงนี้ผมว่าไปกับน้ำเท่ <laughs> เบ็ดหายครับ <laughs> ดูร่องครับนี่ ว่าน้ำเอาไปกินแล้วครับ พัดไปถึงไหนดูนี่ นี่ มืดซิดเลยครับหาไม่เห็นดอก มันอาจจะติดปลาก็ได้ครับแล้วก็ปลาหน้ามันมาแรงแล้วก็จะพัด ต่อไปเลยเนี่ยคือไปกับน้ำเลยนะปลา ปลาก็เบ็ดไปกับน้ำ อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า น้ำพัดไปมันติด พวกหญ้าพวกอะไรพัดไปก็มีสิทธิ์เป็นไปได้คือกันครับ แต่ที่สำคัญ มันไม่อยู่แล้ว หลังนี้มีรอยพันครับผม โอกาสจะเป็นปลาดุกนี่สูงมากครับ ครับ พันอุ้มๆพี่ จะอยู่ไหมเท่านั้นแหละครับ ต่อต่อดูก่อน เอานิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ย เอาโอ้นั่นไง ไอ้ยาปลาดุกครับผม อ๋อแต้มแรกของผมครับตอนเช้า เฮ้ยพี่น้อง มีแต้มอยู่ โอ้โหนึกว่าจะไปก็น้ำหมดแล้ว เฮ้ยรุดพอดี เออ อ่า นี่ครับ พอได้ต้มหมอปลาครับผม พอได้ต้มปนเลยแหละครับตลาดบอกต้มหมอปลา <laughs> โอ้ได้เป็นขวัญของอยู่พี่น้องเลย ฝนก็ยัง ท่าทีว่าจะตกอีกนะครับนี่ห้องมึมๆอยู่ เดี๋ยวต้องรีบเก็บเบ็ดซะแล้วครับ เดินไปก็หาไปครับเบ็ดบางหลังก็จมน้ำเลย หนักเลยวันนี้ ครับลอยไหลหลาดหมดเบ็ดผม จมครับ เออจะจะมีอะไรมาถูกน้องพี่น้องอึ๊บ โอ้ โอ้โหมีตัวมีตัวโอ้ยใส่สวย ตายโคโลเลย มายังไงเนี่ยเอ้ามีแต้มอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้มีแต้มอยู่ เดี๋ยวล้างจังนิดครับ นั่น อีกหนึ่งแต้มครับผมโอ้มีไส้อยู่นี่ ปลามันขึ้นอยู่ครับ ปลามันอยากกินเบ็ดผมนี่น่ะ อีกหนึ่งตัวครับผม โอ้ตัวนี้ตัวงามเลยครับ ปลามันอยากกินเบ็ดผมอยู่นี่ แต่ว่า น้ำมาอย่างว่าเลยครับน้ำมันเลียง นี่ก็ไม่รู้ครับว่ามันจะถูกที่กี่นี่ผมก็ยกขึ้นเลย มันว่าติดยาสีหนักๆเนาะ ไม่มีอาการบ่งบอกอะไรเลยครับ เพราะว่าคันมันแบบเหมือนคันจมน้ำมันน้ำมันไหลหลาดนะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะถูกไม่ถูกเนาะก็จับยกขึ้นมาเฉย ติดเฉย <laughs> แล้วไปลุ้นหลังต่อไปกันครับผมยังไม่หมดดอกแต่ว่าเบ็ดคงจะหาเบ็ดจมน้ำเลยครับ ดูสภาพครับแต่ว่ามันเหมือนมีปลาติดนะครับ นั่นนั่นนั่น นี่ สภาพนี่เหมือนมีปลาติดนะนี่นั่นไงโอ้ผมว่าแล้ว อือ มีแต้มอยู่พี่น้องอีกตัวหนึ่งครับผม ปลาคุกขี้โคลนครับ จมน้ำตายหมดเลยน้ำแดงลง โอ้ใส่สวยใส่สวยตัวนี้ อ๋อมันหมานมันหมาน นี่อีกหนึ่งตัวครับผม โอ้แต่ฝนบ่ตกเนี่ยผมจะได้ปลาอยู่ด้วยนี่เนาะ พี่น้องว่าคือผมไหม แหมตอนแรก นึกว่าจะไม่มีแต้มแล้วครับ ยังพอมีแต้มอยู่ ก็ฝนตกเลยครับ ฟ้าก็ห้องงึมๆอยู่ เบ็ดก็ยามไม่หมดเลยครับแค่สามสิบหลังเลยพี่น้องยังยามไม่หมดเลยนี่ มันหายากนะครับบางหลังก็จมน้ำเนาะ ไปดูกันต่อครับ นี่เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับนี่ เฮ้ยเสียอาการเสียอาการพี่น้อง คันโกงแต่เลย แต่ว่าปลาไม่อยู่ครับ นั่นไง โอ้เสียดายครับ แต่ไม่รู้ว่าติดเบ็ดเรื่อย น้ำพัดยาเกาะไปครับ ดูน้ำไหลตัวน้ำแดงลงครับ ฝนก็ตกดาวะนี่ ชุ่มฉ่ำซะเหลือเกินครับ สงสัยก็เหมืองไว้ดาโอ้โห นี่ครับ ดีว่ามันไม่ถอนนี่ เห็นแต่ปลายเบ็ดครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยรอยปลาถูกพี่น้อง นี่หลุด นี่ครับ รอยปลาถูกนะแบบนี้ นะครับ หลุด กิ่วมาเลยนี่ โอ้เสียดายครับ ยังว่าเลยครับไม่มายามเนาะมันก็เลย หลุดได้ครับ มีตัวไหมเนี่ย คือมีอาการครับคันมีอาการด้วยนี่ มีอาการครับ มีตัวไหม นั่นไงผมว่าแล้วมีตัวจนได้ครับผมอีกหนึ่งตัวครับ อืม ครับ อีกหนึ่งตัวครับผม ตัวงามอยู่พี่น้อง เสียดายมันตายนะครับนึกว่าเลยน้ำมันเลียงมันจมน้ำตายครับ โอ้ ตอนเช้าเชียงหมานครับถ้าเมื่อคืนเนี่ยมายามนี่โอ้จะได้หลายตัวอยู่ผมอ่ะ ไปไปพี่น้อง ฝนกระตกดาดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ฟังหนึ่งใส่ไปใส่ ลมใหม่นี่ก็เหมือง ลองน้ำมันไหลผ่านครับ มีตัวไหมเนี่ย เฮ้ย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 โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว นั่นไง ยวบยวบยวบ อือปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวก่อนด้วยครับ มันพันเอาละ ชึบ โอ้ใส่สวยตัวนี้ นี่อีกหนึ่งตัวครับผมแต้มที่สี่ครับ ตอนเช้านี่ยังหมานเลย <laughs> แต่ฝนไปตกผมว่ามันจะได้ปลาหลายตัวอยู่เลยครับพี่น้องว่าผมได้มายามเนาะ ไม่คิดว่าจะมีปลาครับไม่ใช่ไรดอกวันนี้ ไม่คิดว่าจะได้ปลาครับวันนี้ แน่นอนจริงๆถือว่ามีหมานอยู่พี่น้อง เออแน่นอนแน่นอน เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับอู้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  นี่ครับก้มพี่น้อง นี่ มีตัวไหมเนี่ย พันอัญญะเลย เฮ้ยทำไมมันลอยลอยขึ้นมาล่ะ โอ้ไม่มีครับ เขียดจมน้ำ อืมนึกว่ามีตัว อืมนึกว่าโดนไปแล้ว <laughs> ไปรุ่นหลังต่อไปครับ ดูหลังนี่พี่น้อง <laughs> จมน้ำเลย อืดมีตัวไหมนี่คือนัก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  นัก นัก มีตัวไหม โอ้ผมว่าติดป่า โอ้โห นี่ติดนักๆอย่างคือ ติดใบใหม่ครับ <laughs> โอ้โห ฝ่าลองครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม มาลุ้นว่ามีตัวไหมครับ โอ้ลื่นซะเนาะ กลัวลื่นได้ครับโอ้ลื่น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  นักตึง อึ๊บนักตึง เฮ้อไม่มีตัว มีแต่ยาครับ ใส่เสร็จแล้วก็ต้องล้างครับ เพื่อจะได้ใช้ไปนานๆ วันนี้ก็ถือว่าพอมีหมันอยู่ครับ สอง หกแปดหก แปดสิบ เหลืออยู่ยี่สิบเก้าหลังครับ หลังหนึ่งผมว่ามันต้องติดปลาไปก็น้ำแท้ครับเพราะว่าแต่เบ็ดไม่ติดปลานี่มันไม่ไปไหนไหม หลังนี้ก็ไม่ไปไหนครับถ้าลองน้ำไหลแรงๆมันยังไม่มันยังไม่ถอนเนาะตรงนู้นก็อยู่เหมือนกันครับสามหลังที่แบบอยู่ร่องน้ำไหลแรงๆนี่ไม่หายครับ แต่ตรงนั้นนี่ หายครับผมว่าติดปลาแล้วก็ปลาดินแล้วก็น้ำมาแล้วก็พาลุดไปด้วยกันครับ ผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้นแหละครับ มันเป็นไปได้นะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานรวมที่บ้านครับผม เฮ้ย โอ้ไปอีกแล้ว
โอ้ยตีก่อน
ดูผลงานครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ไปก่อนมันจะโดด
ผลงานทั้งหมดครับเบ็ดสามสิบหลัง
ได้หรอ
ได้หกตัวครับ ใส่เบ็ดเสร็จได้ยามแค่หลังเดียวครับได้ปลาช่อนตัวหนึ่งก็เลยกลับบ้านครับฝนแรง ตกหมดคืนครับ ไปยามตอนเช้าก็เชิงเชิงเบาหน่อยตอนเช้าหยุดแล้วพอได้กู้เบ็ดครับ พอกู้เบ็ดยังไม่เสร็จเลยได้จักครึ่งนึงนี่แหละฝนตกอีกโอ้ผมลังจะตายวันนี้ก็ถือว่าหมานเลยครับผมได้ปลาหกแต้มครับ ผลงานได้เป็นนาประทับใจครับผมเบ็ดสามสิบหลังได้คืนมายี่สิบเก้าครับหายไปหลังหนึ่งผมว่าติดปลาไปแท้เพราะน้ำมันไหลลาดแรงครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่ผมคิดว่าปลาจะกินเบ็ดดีด้วยนะน้ำมันมีเป็นบางวิ่งนะครับเหมือนมันขังปลาไว้อะ แต่ก็ยังว่าแหละครับเหตุการณ์มันไม่คาดฝันนะครับไม่คาดคิดว่ามันจะตกมันก็ตกครับ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย